สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอน how to วิธีการต่อจอแยกนะคะ ซึ่งไม่ว่าหน้าจอของเรานะคะ จะมีอายุการใช้งานนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าหน้าจอมันไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะคะ เราก็สามารถนำเอากลับมาใช้ร่วมกับโน้ตบุ๊กหรือว่าจอคอมอื่นๆได้นะคะ ซึ่งจะเป็นวิธีการต่อแล้วก็วิธีการ Setting แบบง่ายๆ แบบฉบับมือใหม่เลยนะคะ สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คืออย่างแรก ตัวเชื่อมนั่นเองค่ะ ก็คือเชื่อมหน้าจอเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กในช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอที่แบบหลายสิบปีได้แล้วอะคือเป็นเครื่องของคอมเก่านะคะ ใช้งานก็คือจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้นะคะ จากซ้ายสุดนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นปลั๊กของหน้าจอนะคะ ส่วนอันที่สองคือเป็นโน้ตบุ๊กนะ หลังจากเราเชื่อมได้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนี้สำหรับแบบครั้งแรกเลยนะ เชื่อมแบบครั้งแรกเลยเนี่ย จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ มันจะไม่ขึ้นหน้าจอที่สอง แต่หน้าจอที่สองเนี่ยคือเปิดอยู่ ทำไมถึงไม่ขึ้นหน้าจอที่สอง เพราะว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ มันขึ้นเป็น pc Screen Only นะคะ นี่นะ มันเป็น pc Screen Only มันก็เลยขึ้นแค่เครื่องแรกเครื่องเดียวนะคะ แล้วจะทำให้มันขึ้นเครื่องที่สองยังไงนะคะ วิธีการ Setting ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Windows สิบ นะคะ วิธีการนะคะ กดตรงนี้นะ กดแผงควบคุมขึ้นมานะ ปุ๊บ เราก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้นะคะ เรากดตรงโปรเจกต์นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหมด สี่ โหมดด้วยกัน เดี๋ยวจะมาอธิบายก่อนว่าโหมดแรก โหมดที่สอง โหมดที่สาม โหมดที่สี่ โหมดคือโหมดอะไรนะคะ โหมดแรกก็คือเป็นแค่หน้าจอคอมเครื่องหลักขึ้นแค่หน้าจอเดียว แม้ว่าหน้าจอที่สองจะเปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดนี้ก็จะขึ้นแค่หน้าจอนี้หน้าจอเดียว ส่วนที่สองก็คือ Copy หน้าจอ แบบนี้นะคะ หน้าจอที่หนึ่งแสดงผลยังไง หน้าจอที่สองก็จะแสดงผลตามนั้นนะ แต่ที่เราจะใช้หลักๆก็คือโหมดที่สาม ตัวนี้นั่นเองนะคะ Extend นะ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่หน้าจอหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่ง หน้าจอสองก็เป็นแสดงผลอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้หน้าจอเชื่อม เราต้องใช้โหมดนี้นะคะ โหมดที่สี่นะคะก็คือ second screen only หรือก็คือขึ้นแค่หน้าจอสอง หน้าจอเดียว โอเค เราจะมาปรับเป็นโหมดนี้นะ วิธีการใช้งานนะ พอเราเปิด Google Chrome ได้แล้วนะคะ วิธีการใช้งานที่เราจะเอาหน้าจอนี้ไปโผล่ไว้หน้าจอนี้นะ ทำแบบนี้นะคะ กดแท็บของมันมานะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะ ปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ทางนี้ แนวแนว แต่ว่าถ้าแล้วแบบ เอ้า เราจะเอากลับมายังไงนะ กดตรงนี้นะคะ ลองดูนะ แต่ว่าถ้าเกิดหน้าจอสองเนี่ยต้องอยู่ทางซ้ายนะคะ ปุ๊บ มาอยู่ทางนี้นั่นเอง เห็นไหม เนี่ยวิธีการใช้งานเนี่ยแค่นี้เลย เนี่ยแค่นี้แล้วเราก็มีหน้าจอสองหน้าจอและที่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือสำหรับคนที่การเชื่อมต่อครั้งแรกเนาะ คนที่เชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยจะมีปัญหาที่ว่า เอ้ยทำไมพอเปิดคลิปวิดีโอแล้วแบบเสียงมันไม่ขึ้นวะ เสียงมันหายมันไม่ขึ้นทำยังไงดี วิธีการ setting ง่ายนิดเดียวค่ะ มาที่แผงตรงนี้นะ เราเลือกที่ volume นะคะ เลือกที่ sound ตรงนี้นะคะ กดคลิกขวานะ แล้วก็ open sound setting ขึ้นมา หน้าจอของ sound setting ก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้นะคะ ให้เรากดตรง sound นะ เลื่อนลงมานะตรง related setting นะคะ ให้กดที่ sound control panel ถ้าคนที่ไม่ได้ setting อะไรมันตั้งแต่แรกนะคะ มันจะขึ้นตรงนี้ถูกตรงนี้นะ Sync Master นะคะ ก็คือมันจะไปขึ้นเสียงอยู่ที่หน้าจอนี้นั่นเอง ซึ่งหน้าจอมันก็คือหน้าจออ่ะ มันไม่มีลำโพงนะ ดังนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ กดตรงนี้แล้วกดที่ set default แต่ว่าอันนี้คือเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ default เสร็จแล้วเราก็กดโอเค แค่นี้เท่านั้นเอง เราก็สามารถใช้หน้าจอแยก โดยการเปิดหน้าจอนี้ เปิดหนังดู แล้วก็เสียงออกหน้าจอนี้ แค่นี้เออ ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ โอเค นี่นะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถทำงานไปด้วย ดูหนังไปด้วย แบบทำอะไรไปได้เรื่อยเปื่อยดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ setting ครั้งแรกนะคะ สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะ เพราะว่ามันง่ายมากนะคะ